สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนบอลทุกทุกท่าน ก่อนอื่นผมขอขอบคุณที่ท่านได้กรุณากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับคลิป Oldfan Mancity ใน YouTube ผมขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณจริงๆ เพื่อนแฟนบอลครับพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบห้า ซึ่งเป็นนัดที่สำคัญของแมนซิตี้นั่นก็คือศึกดาร์บี้แมตช์แมนซิตี้เดินทางไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนยู ผลปรากฏเมื่อคืนนี้แมนซิตี้สามารถกำชัยชนะมาด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ สร้างความปลื้มปิติและมีความสุขให้กับแฟนบอลแมนซิตี้อย่างทั่วทั่วหน้าทุกๆทั่วคน โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ถ้ารูปเกมจริงๆ แล้วแมนซิตี้นั้นเหนือกว่าแน่นอน ทั้งการการครองบอลการส่งบอลความแม่นยำในการส่งต่อ ดีกว่าแมนยูอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าจำนวนครั้งที่ยิงอาจจะน้อยกว่า เพราะเมื่อคืนนี้ผมเชื่อว่าเป๊ปเนี่ยเขาวางแผนมาอย่างละเอียด ไม่ต้องการให้บุ่มบ่ามหรือยิงทิ้งยิงขว้าง เมื่อคืนนี้แมนยูยิง สิบสอง ครั้งแต่เข้ากรอบเพียงแค่หนึ่ง ในขณะที่แมนซิตี้นั้นยิง ทั้งหมดเพียงแค่ แปด ครั้งซึ่งยิงน้อยกว่า แต่เข้ากรอบถึง ห้า ครั้งเนี่ยเป็นถือได้ว่าเป็นจุดที่สำคัญยิ่งทีเดียว และในจำนวน ห้า ครั้งนั้นก็เป็น สอง ประตูอย่างสวยงาม โดยเฉพาะในนาทีที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็เบอร์นาร์โดซิลวาเป็นคนยิงเป็นคนแรก ซึ่งเป็นเวลาของช่วงครึ่งหลัง ส่วนซาเน่นั้นก็เป็นตัว super sub หรือมาเป็นตัวสำรอง แล้วก็ยิงได้ในนาทีที่ หกสิบหก ก็กลายเป็นว่าเราชนะหรือแมนซิตี้ชนะแมนยูไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เมื่อคืนนี้ แมนซิตี้หรือเป๊ป ได้มีการจัดทีม ถือได้ว่าค่อนข้างจะน่าพอใจ โดยเฉพาะกองหลังนั้นแน่นอนครับ ประตูก็แอนเดอร์สันเป็นมือหนึ่งที่เราเอ่อ อะไรที่เราขาดไม่ได้ ส่วน แบ็กซ้ายขวานั้นก็มีวอลเกอร์และชินเซโก้ คู่กลางนั้นหลังรับก็มีดาพอสกับคัมปานี ส่วนกลางนั้นก็มีทั้งตัวรุกตัวรับมี ดาบิดซิลบา กุนโดกัน และก็เฟอร์นันดิโญซึ่งเป็นแม่ทัพหลักหัวใจในแนวรับของแมนซิตี้หน้านั้นซ้ายขวาปีกซ้ายขวาก็มีราฮิมสเตอร์ลิงและเบอร์นาร์โดซิลวา หน้าเป้ากุนอาเกโรเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุด เป็นการจัดทีมอย่างไม่ประมาท แล้วก็สามารถกำชัยเก็บสามแต้มออกมาจากถิ่น ของโอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างสบายใจ ณ บัดนี้นัดที่ สามสิบห้า แมนซิตี้ เตะ ลงเตะทั้งหมด จำนวนนัดเนี่ยเท่ากับลิเวอร์พูล สามสิบห้า นัดเช่นกัน ในแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าจำนวนนัดเนี่ยเท่ากันแมนซิตี้นั้นจะเหนือกว่าลิเวอร์พูลมาตลอดตั้งแต่นัดที่ ยี่สิบแปด จนถึงนัดปัจจุบัน ยกเว้นบางครั้งบางคราวลิเวอร์พูลอาจจะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงได้เพียงแค่จ่าฝูงชั่วคราว เหตุผลก็คือว่าแมนซิตี้มีนัดตกค้างและเตะน้อยกว่าลิเวอร์พูลจึง กลายเป็นว่าต้องมาตามหลัง ลิเวอร์พูลแต่ความจริงแล้วเมื่อใดก็แล้วแต่ แมนซิตี้เตะจำนวนนัดเท่ากับลิเวอร์พูลแมนซิตี้ก็คือจ่าฝูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลานี้แน่นอนก็สรุปได้ว่า สามสิบห้า นัดได้เท่ากันแล้ว ต่อไปนี้อีก สาม นัดที่เหลือนั้นจะเตะพร้อมกัน จึงไม่มีปัญหาเรื่อง ลักลั่นกัน ดังเช่นช่วงที่ผ่านๆมา วันที่ ที่ยี่สิบแปดเนี่ยเมษาเนี่ยหรือวันอาทิตย์เนี่ยแมนซิตี้ก็ต้องไปเยือนเบิร์นลีย์อีกครั้งหนึ่งคือเป็นการเตะนอกบ้าน ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานที่ ไม่ง่ายแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าความละเอียดของ เป๊ปโดยเฉพาะคุณภาพของนักฟุตบอลนั้นแน่นอนเหนือกว่าเบิร์นลีย์แน่นอนแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าเบิร์นลีย์เขาเล่นลูกโยนยาวแล้วก็มีพละกำลังที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วมีเวลาพักมากกว่าแมนซิตี้ถึง สามสี่ วันด้วยกันแต่ก็สุดท้ายผมก็เชื่อว่าแมนซิตี้กำชัยมาได้แน่นอน ส่วนนัดที่สามสิบเจ็ด แมนซิตี้เปิดรังเอทิฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามหรือเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่จริงอยู่ถึงแม้ว่าช่วงครึ่งต้นฤดูกาลนั้นแมนซิตี้พลาดและไปแพ้ให้กับเลสเตอร์มาแล้วแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงนั้นนักฟุตบอลตัวหลักของแมนซิตี้นั้นเจ็บกันครึ่งค่อนทีมแล้วก็ไม่มีโอกาส rotation นักฟุตบอลในสังกัดเลยแต่ละคนอยู่ในสภาพอ่อนล้าทั้งนั้นเพราะแรงปะทะแรงวิ่งจึงสู้เลสเตอร์ไม่ได้จึงพ่ายไปในที่สุดแต่นัดนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับเพราะฉะนั้น แมนซิตี้จะผ่าน เลสเตอร์ซิตี้ไม่ยากนักและนัดสุดท้ายแมนซิตี้ก็ไปเยือนไบรตัน ซึ่งก็ถือได้ว่าที่ผ่านมาสถิตินั้นแมนซิตี้นั้นเหนือกว่าไบรตันทุกครั้งที่เจอกันไม่ว่าเหย้าหรือเยือนเพราะฉะนั้นในสามนัดที่เหลือเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องพลิกล็อกไม่มีเรื่องผิดพลาดอะไรแน่นอนครับแมนซิตี้จะสามารถเก็บได้ทั้งหมดเก้าคะแนนเต็มๆและก็จะเป็น แชมป์ พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาล หนึ่งแปดหนึ่งเก้า อย่างเต็มภาคภูมิ ท้ายนี้ผมขอขอบคุณท่านที่ได้กรุณาติดตามคลิป Oldfan Mancity มาด้วยดีตลอดผมขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ